ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้ง ละเอียด ทั้งหยาบ เป็นนิมิต เพื่อให้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นนิมิต ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ คุ้นเคยเป็นปกติอยู่ตลอด ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิมิต ให้ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รับรู้ ถึงนิมิต ของการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นิมิต หมายถึง เป้าหมาย ตำแหน่ง การทำงานหน้าที่อาชีพ นิมิต การ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่ง การทำงานหน้าที่อาชีพ รวม ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ธรรมทุกธรรม ได้ประโยชน์ร่วมกัน ให้ได้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ดำรงความเป็นปกติ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นิมิต เพื่อให้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ตั้งแผนผังสำเร็จ ไว้ อยู่ในทุกระดับ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ การนึกถึง รับรู้ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการรับรู้ ถึง นิมิตที่เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เกิดการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การรับรู้ ถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อการรับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นนิมิต ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรับรู้ ถึงครูบาอาจารย์ของเราพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างนิมิต เพื่อให้ รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิมิตในทุกระดับความละเอียดความหยาบ สร้าง นิมิต ที่เป็นการรับรู้ถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อ การรับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ เช่น นิมิต ที่เป็น รูป เป็น แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับรู้ ถึงครูบาอาจารย์ของเรา ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้เกิดกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียน ครอบคลุม ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม เพื่อการพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นนิมิต เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิมิตให้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นิมิต ทั้งหมด ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติ ทำให้เกิดการสร้างทานศีลสมาธิ เป็นปกติละชั่วทำดีละเอียดผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ถูกพัฒนาปรับปรุง จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ตรวจตรา สร้างความเป็นปกติให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน เป็นนิมิต เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษาตัวตน ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขสงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่งานอาชีพ ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุง ทำทุกธรรมเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็น นิมิต ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ปกติ เป็นนิมิต ทานศีลสมาธิ ละชั่วทำดี ละเอียดผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่พัฒนาปรับปรุง ตัวเองอยู่ตลอด จาก การเรียนรู้ ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่เป็นนิมิต เป็นแผนผังสำเร็จเวลาแต่ละธรรม นำมา สร้างเป็นนิมิตแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างประโยชน์ให้กับธรรมทุกธรรม ได้ประโยชน์ร่วมกัน สร้างเป็นนิมิต แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็น ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ธรรมทั้งหมด ที่ ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ที่รวมกันเป็นกระแสธรรมกิเลสไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ไม่ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงนิมิต ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อไม่ให้รับรู้ ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำให้รับรู้ ถึงนิมิต ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกายเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียนของกิเลส เพื่อให้เกิด เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอบังคับให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้พวกเรา รับรู้ สังเกตอย่างละเอียด ถึงนิมิต จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิมิต ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์ ได้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันท